โอ้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมรักเฮฮา Channel นะครับ วันนี้มาดูน้องหมาตัวเล็กนะครับ เพิ่งเอามา มาดูน้องหมามันเล่น โอ้
โอ้ยกัดแรงอะ
ชื่อแฮปปี้ เหมือนแมว แฮปปี้ แฮปปี้
โมโหโมโห
ดื้อมากเลยนะครับท่านผู้ชม
โมโหโมโห
ดื้อมากเลย พอดีเป็นหมาของหัวหน้านะครับ
จะกัดให้ได้อะ
เขาออกออกลูกมาเยอะมาก เขาก็เลยให้มาหนึ่งตัว ตอนแรกว่าจะให้สองตัวนะครับ แต่พอดีลูกชายของหัวหน้าเขาไม่เขาไม่ให้ เขาชอบตัวนั้น ก็เลยเขาให้มาตัวเดียวเนาะ
จะกัดให้ได้เลย
โอ้โห ดื้อครับ กินเก่งด้วย วันกินทั้งวัน ดูดู เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้ว โอ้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 ใครรู้ว่าหมาพันธุ์นี้พันธุ์อะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าหมาพันธุ์นี้พันธุ์อะไรนะครับ พอดีเขาให้มา เอ้าไปแล้ว
เฮ้ยปลั๊กไฟ
เอามาลงมาเร็ว
นี่ก็จะกัดให้ได้เลยนะโอ้ย
โอ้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 เสียง
โมโห โมโห
อ่า เดี๋ยวก็พอแค่นี้ก่อน
โออ้ยโอ้
ผมจะขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ยปากกระแทก
อ่า เดี๋ยวคราวหน้าผมจะถ่ายให้ดูเต็มๆเนาะ นี่พอดีเห็นเขาเล่นพอดีเลยนะครับ ผมก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ไล่กัดไล่กัดไล่กัดเหรอ
ฝากรับชมคลิปกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน มีกำลังใจถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ผมก็จะขอปิดคลิปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ